สวัสดีครับท่านผู้ชมกับเกม echocalypse กันอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับมีตัวละครใหม่เข้าเกมมานะครับผมนั่นคือตัวละครของคิระนะครับผมก็คิระเนี่ยจะอยู่ในทีมแดนสุริยันใช่ไหมถ้าผมเปิดเขาที่เราไปนะครับผมใช่ใช่ใช่อยู่ในแดนสุริยันนะครับผมเขาก่อนเราก็เปิดหาตัวละครตัวหนึ่งไปนะผมก็คือซูรินะครับก็นะ ไปจัด tier list ให้แล้วนะครับผมใครยังไม่ได้ดูคลิป tier list ก็อย่าลืมไปดูกันนะครับ มา ดูกันเลยดีกว่านะผมว่าคิระในวันนี้เนี่ยจะเก่งกาจกันสักแค่ไหนนะครับผม มาอ่าน skill เลยดีกว่าเป็นตัวละคร อ่าแป๊บหนึ่งนะ ความช่วยเหลือเหรอ ใช่ไหมใช่ ความช่วยเหลือว่ะ support support ในที่สุดนะครับ ยู อาร์ support แม่งเลยคือต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยทำเกมนี้มานานมากนะครับ แล้วก็รู้เลยว่าแบบแต่ละตัว ยู อาร์ ที่เข้าเกมมาเนี่ยแม่งส่วนใหญ่อะส่วนใหญ่เลยนะเว้ยจะเป็นตัวละครทำ damage ส่วนป้องกันโล่เหนือกับความช่วยเหลือเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่ก็นานๆทีครั้งทีนะครับผมก็ดูซิว่าจะ support ดีแค่ไหนนะครับผมอ่ะมา skill ปกติเนาะ อ่าคิระนะครับ สร้างการออกแบบที่สมบูรณ์นะครับผมสำหรับลูกค้าของเธอเนาะทำให้เกิด damage ทางกายภาพเท่ากับ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จู่โจมต่อศัตรูภายในแถวหน้าเนาะ เธอยังทำให้เกิด damage เพิ่มเติมเท่ากับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จู่โจมต่อศัตรูที่อยู่ในแถวหน้า ที่เป็นการตีสูงที่สุดและฟื้นฟู ยี่สิบห้า คะแนนหน่วยโอเค ก็คือตีแถวหน้าหมู่นะครับผมแล้วก็จะตีแถมอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดในแถวหน้าเนาะก็ตีสองระลอกระลอกแรกตีทุกตัวระลอกสองตีแค่ตัวเดียวที่มี damage สูงที่สุดนะครับผมอ่ะ ulti เล็กนะครับ เสื้อผ้าที่คิระออกแบบนะครับผมมีการตัดเย็บที่สมบูรณ์แบบนะครับ เธอทำ damage ทางกายภาพเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ จู่โจมต่อศัตรูแถวหน้าดูดซับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของที่สูงสุดของศัตรูแถวหน้าเป็นโล่ของตัวเองเย็ดเค ดูดซับ เอช พี ศัตรูแถวหน้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นโล่ให้ตัวเองนะครับเอาเรื่องว่ะไม่เกิน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของการโจมตีของตัวเธอเองนะครับผมจะฟื้นฟู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนปรับแต่งโอเคว่ะ ดีนะเนี่ย ตีเปิดโล่ให้ตัวเองนะครับอ่ะ ulti ใหญ่นะครับผม คิระใช้วัสดุพรีเมียมและเทคนิคพิเศษในการสร้างเกราะที่แข็งแกร่งที่สุดให้กับลูกค้าของเธอนะครับทำ damage ทางกายภาพเท่ากับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จู่โจมต่อศัตรูทั้งหมดเธอให้ตนเองและหนึ่งพันธมิตร แบบสุ่มเนี่ยได้ buff ทองคำนานเอ้ยทองคำอะไรวะทองคำม่านสำหรับสองรอบนะครับ ผ้าคลุมทองคำนะครับ ลด damage ที่ได้รับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อถูกโจมตีด้วยการโจมตีแบบ active เนี่ย จะได้รับ เอช พี และโล่ป้องกันเท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของที่สูงสุดกระตุ้นได้สูงสุดสามครั้งต่อรอบเมื่อได้รับ damage จากศัตรูที่มีซ่อนลด damage ที่ได้รับเพิ่มเติม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประมาณว่า ulti ก็ตีหมู่นะผมแล้วก็ให้ตัวเองแล้วก็ให้เพื่อนร่วมทีมหนึ่งคนแบบสุ่มเนี่ยได้รับผ้าคลุมทองคำเนาะก็คือจะได้ลด damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อถูกโจมตีแบบ active ก็จะ heal เลือดกับเปิดโล่เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูง active ได้สูงสุดคือสามครั้งต่อรอบแล้วก็ถ้าเกิดว่าศัตรูตัวนั้นมีซ่อนก็คือไม่ตกเป็นเป้าหมายการโจมตีเนี่ยมาตีเรานะครับผมเราก็จะได้ต้านทานลด damage เพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับก็ดีนะเนี่ยเออ passive นะครับ อ่า ทุกคนสามารถมีประสบการณ์ที่ไม่ซ้ำใครนะครับได้ที่ร้านตัดเสื้อของคีระเนาะ เมื่อเธอได้รับโล่นะครับผมเธอจะให้การต่อเติมกับฝ่ายฝ่ายพันธมิตรแบบสุ่มสองคน เมื่อเธอได้รับโล่เธอจะให้การต่อเติมกับฝ่ายพันธมิตรแบบสุ่มสองคนนะครับการต่อเติมคืออะไรวะ ยกเว้นตัวเองอ่ะก็คือ buff นี้ที่จะมอบให้เพื่อนเนี่ยจะไม่ให้ตัวเองเนาะเป็นเวลาสองรอบทำการครั้ง ละรอบนะครับผมอ่ะการต่อเติมนะครับลด damage ที่ได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังโอน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการลด damage ไปยังคีระมีผลเฉพาะเมื่อคีระมีโล่ ฮะยังไงวะ ก็คือ buff ที่คีระมอบให้เพื่อนเนี่ยการต่อเติมเนี่ย อ่า อุ้ยดีนะเนี่ยเพราะว่าถ้าเพื่อนได้มีโล่คีระก็จะสามารถได้รับลด damage ได้ด้วยเอ้ยไม่ใช่เมื่อคีระมีโล่นะครับผมเธอจะมอบ buff ให้เพื่อนสองคนถ้าเพื่อนสองคน ได้รับ buff นี้เนี่ยจะทำการลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าเกิดว่าคีระยังมีโล่อยู่นะครับผมจะ ได้รับลด damage ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นนะครับ ดูโกงมากนะครับดูเป็นตัวละครที่โกงมากเพราะว่ามันสามารถลด damage ได้ค่อนข้างเยอะนอกจากนี้ยังจะมี heal กับโล่ให้ตัวเองอีกต่างหากแล้วก็สามารถเรียก buff ให้เพื่อนร่วมทีมได้อีก น่าสนใจนะครับอ่ะ ก็เปิดหากันในคลิปนี้นะครับผม ผมไปฟาร์มมานิดหน่อยก็ตอนนี้มีตั๋วกาชาเจ็ดสิบแปดตั๋วกับเพชรอีก แปดพันเจ็ดร้อย เพชรก็หวังว่าเราจะไม่หลุด rate กันนะครับ echocalypse ผมหลุด rate เกมคุณเนี่ยมาหลายรอบแล้วก็หวังว่าในคลิปนี้เราจะไม่หลุดกันนะครับผมไปลุยเลยดีกว่า คีระนะครับอยากลอง test ดูจริงๆเพราะว่ามันดูโกงมากนะครับจากสายตาผมคือมันดูโกงมากนะจริงๆนะ แล้วเป็นตัวละครที่น่าสนใจนะครับ ลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะคิดดู ศัตรูตีเข้ามาได้แค่ครึ่งเดียวอ่ะมันมันแรงนะเว้ย นี่แค่ passive นะ passive คือแบบเก่งจัด แบบ passive ดีมากอ่ะ อ่ะมา ขออย่างเดียวอย่าหลุด rate แค่นั้นพอถ้าหลุด rate นี่ก็แบบ เอ้ยนะนั่นไง อ้ายแม่เอ้ย โอ้ย หลุดได้หลุดดีจริงๆไอ้ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย อืม กูเซ็งนะครับหลุด rate อีกแล้ว หลุด rate อีกแล้วท่านผู้ชม ทำไมวะเอ็กโค ผมไปทำอะไรให้คุณโกรธผมนักหนาวะเนี่ยคือกูก็อยากจะรีวิวตัวละครไงแล้วมึงก็หลุด rate ให้กูยับเลยไง โอ้ยให้ตายเถอะเพชรเกมมึงก็ฟาร์มยากนะเพื่อนมึงออกให้กูเลยไม่ได้เหรอวะ ทำไมมันต้องหลุด rate ทุกคลิปอย่างนี้ด้วยเนี่ยไม่เข้าใจเลยจริงๆนะครับผม โอ้โห วาย ทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์นี้กับผมบ่อยจังวะ แล้วหลายเกมด้วยนะหลุด rate เนี่ยโอ้ยับมากนะฮะ ไอช่วงดวงดีเนี่ยแม่งดวงดีเกินไอช่วงดวงไม่ดีเนี่ยแม่งก็ดวงดีไม่ดีชิบหายเลยอ่ะคือแบบโอ้โหกูท้อนะครับผมท้อแล้วโอ้ my god ให้มันได้จังซี่นะครับ โอ้โหแล้วดูทรงการันตีการันตีอยู่ไม่ไกลดูจากทรงตอนนี้แม่งเอ้ยโอ้โหเข้าเพชร สุดท้ายเข้าเพชรนะครับโอ้ยตายเถอะ เฮ้ยออกยากจังเนาะตัวนี้นะครับ คิระนะครับผม ฮู้ โอเค เดี๋ยวมาอ่านกันต่อที่อาวุธนะครับผมว่าอาวุธประจำตัวเนี่ยเก่งแค่ไหนนะครับ มาดูกันสิ เมื่อคิระสูญเสียโล่ของเธอนะครับผมเธอจะลด damage ที่ฝ่ายพันธมิตรจะได้รับ ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะสามารถกระตุ้นได้สูงสุดหนึ่งครั้งต่อรอบเพิ่มลด damage อีก อาวุธแจกลด damage ให้เพื่อนร่วมทีมด้วยนะอันนี้เจ๋งว่ะโอ้ shit แต่ที่เจ๋งไปมากกว่านั้นคือ จะเปิดได้ไหมเนี่ย ใช่คำถามผมดีๆเลยเออขอบคุณมากเยี่ยม ขอบคุณมากจริงๆแม่งอย่างน้อยก็ยังได้นะวะเออ โอเคแล้วผมเดี๋ยวเรามาอัพ ไอ ดี กันอุ๊ยอะไรอ่ะยังไม่มีปะ ตัวใหม่เอ้าเฮ้ยนาวานเอาเปิดดิโอ้โหไหนๆก็มาแล้วนะครับ ยังไม่มีด้วยนะครับผมอ่ะเปิดหน่อยเปิดหน่อย อันนี้ข้ามเลยนะเพราะว่าตู้นี้เนี่ยไม่ไม่การันตีไม่ออกนะครับเพราะว่าตู้สัตว์เลี้ยงที่ผมเคยเปิดมาในเกมนี้คือแบบการันตีหนึ่งร้อยโลเยอะชิบหาย และโอกาสออกแม่งก็ยากชิบเป่งนะครับใช่ เนี่ยเห็นปะถ้าไม่การันตีมันก็ไม่ออกให้ผมหรอกนะครับผมกับตู้สัตว์เลี้ยงเนาะ ดูดิขนาดผมมีตั๋วดองเยอะขนาดเนี้ยแม่งยังไม่ออกเลย โอ้โหแม่งล่อกูการันตีจริงๆบอกเลย ล่อกูการันตี และหลุด rate ด้วยไงโอ้โห แม่งไอ้หลุด rate อีก กูถามจริงๆนะ bro หลุด rate ให้กูทำเพื่อใครครับเนี่ยกูก็อยากจะได้สัตว์อสูรธาตุ ยู อาร์ มาใช้งานนะเพราะว่ามันเก่ง แต่มึงหลุด rate ให้กูขนาดนี้แล้วกูจะเอาที่อะไรไปกินวะเนี่ยแม่งเอ้ย โอ้โหดูทรงแม่งไม่น่าออกง่ายๆอ่ะ ให้ตายเหอะนั่นไงหมดหนึ่งร้อยสี่สิบตัวหมดไปในพริบตานะครับ ไม่ออกด้วยโอเค thank you หลายๆเลยแม่งอะไรวะเนี่ย เกลือชิปเป่งนะครับอ่ะแล้วก็มีกระชับแม่มดเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมก็ เปิดกันหน่อยแล้วกัน มันจะได้เศษออฟอันนี้มาแล้วผมก็จะเอาไปปลดดาวเพิ่มเนาะก็ประมาณนี้นะอ่ะโอเคเปิดเลย อุ้ยเผลอสดกับ skip อะ ผมน่าจะดูแอนิเมชันเพราะว่าแอนิเมชันมันสวยมากนะครับผมจะช่างมาแล้วกัน อึ๊บเอาโอเคมา อัพ ไอ ดี กันเลยดีกว่า ที่ตายเถอะ อ๋อก่อนอัพ ไอ ดี อัปเดตนี่ก่อน ผมบอกเดี๋ยวนะว่าเกมเซิร์ฟหลักของผมเนี่ยผมเริ่มมีความสนุกมากขึ้นนะครับทำไมผมถึงเริ่มสนุกมากขึ้นก็เพราะว่า มันมาอีกแล้วอันดับสามที่ผมตบล่วงไปเมื่อนานชาติเศษแม่งกลับมาทวงบัลลังก์ยึดอันดับสองผมคืนไป แกนะแก บังอาจอันดับสองของฉันเกมภาคฉันมันไปจากฉันอีกแล้วได้เดี๋ยวผมขอเวลาไม่กี่เดือนเดี๋ยวกูตบมึงลงมาอันดับสามนี่แหละผมขอตัวไปฟาร์มก่อนเพราะว่าตอนนี้ได้ครับผมห่างกับเขาตั้ง สิบ เอ็ม ก็เดี๋ยวมึงเจอกูเริ่มมีความสนุกแล้วเนี่ยเห็นปะเซิร์ฟหลักมันแบบมันล้างท่านผู้ชมเข้าใจว่าคือพอมันล้างเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรทำนะครับแต่พอแบบมีคนมาตบผมร่วงอันดับ pvp เนี่ยผมเริ่มแบบเริ่มมีไฟแล้วมึงมาตบกูร่วงอันดับ pvp ได้ยังไงฟ้าผมไม่ยอมเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ในเดือนหน้าอย่ามึงเจอกูบอกเลยพร้อมตบมึงให้ร่วงกับอันดับสามนี่แหละนะครับแต่ขอตัวไปฟาร์มค่าพลังก่อนตอนนี้ สู้ไม่ไหวนะครับผม โอเค มา อัพ ไอ ดี อัพ ไอ ดี ชึบชึบ คิระนะครับดูเป็นตัวโกงมากๆเลยแต่ ไอ้ skill heal heal นี้มัน heal ให้แค่ตัวเองเนาะเออ แล้วก็ heal เพื่อนได้ถ้าเกิดใช้ ulti ใหญ่แล้วก็เมื่อถูกโจมตีอีก แต่ heal มันจะไม่ค่อย smoothly เท่าไหร่นะครับผมในสายตาผมเนาะก็ควรใส่ตัวละคร heal อีกตัวหนึ่งด้วยในทีมนะเพื่อทำให้การ heal ของเธอเนี่ยมัน flow ขึ้นนะครับ เอ้ยผมลืมคุยกับแม่มดเว้ยนั่นดิก็อย่าลืมมาคุยกับแม่มดนะครับผมเพราะว่าได้ค่าความสัมพันธ์เพิ่ม stat ได้นะครับเออ
こっそり全部吐き出したわ。
มาเดี๋ยวไปอัพของกันต่อแต่เสียดายอสูรธาตุใช่ ไออสูรธาตุที่ผมเปิดไปหนึ่งร้อยสี่สิบตั๋วเมื่อกี้นี่คือโคตรเสียดายเลยเพราะว่ามันเก่งนะครับอสูรธาตุ ยู อาร์ แค่ศูนย์ดาวแม่งก็แบบ โหดจัดจริงๆนะ แต่ได้สิงโตไฟกูไม่ได้ใช้แล้วไงเพราะว่าผมใช้แต่ ยู อาร์ ตอนเนี้ย เนี่ย ยู อาร์ ผมก็ใช้กระรอกเนี่ยหมาป่าแล้วก็ไอ้จิ้งเหลนเนี่ยอ่ะ ก็ใช้สามตัวนั้นในการ ทำของโหดๆอ่ะชุดรวมพลังนะครับ อ๋ออันนี้ของจากฟรีของจากฟรีต่างจากของเปิดอ๋อสี่เปอร์เซ็นต์ น้อยจังอ่ะ สิบกาชาแม่งสิบห้าเปอร์เพื่อนกาชามึงสิบห้า เอส อาร์ มึงสี่โอ้โหต่างกันราวกับฟ้ากับเหว พี่น้องอ่ะมา เดี๋ยวเรามาจัดกันหน่อยดีกว่าเอาใครออกดีนะครับก็ซูรินี่แหละเพราะว่า ซูริ tier list ที สามนะครับเพราะว่าเก่งแค่สาม turn แรกตามนั้นนะครับผมก็ ไม่ต้องใส่เอาออกเลยนะครับ แล้วก็ซาโมวิลาด้วยนะผมจะเอาออกด้วยนะครับผมว่าไม่ได้ใช้แล้วเหมือนกัน แต่ตัวละครที่ผมจะเอาเข้าไปเนี่ยอ่า เลเน่เนาะเออ เดี๋ยวไว้ตรงนี้เลยนะครับผมกับคีราเนาะไว้แถวหน้าเลย คารินกาก็อยากจะเปลี่ยนนะครับเอาจริงๆ เอ่อช่วยเหลือผมใส่ตัวละคร ยู อาร์ ไว้ในช่วยเหลือหมดเลยนี่หว่าใช่ อ่ามีใครหน้าออกไหมอารีนาปะ เออเอาอารีนาออกมาดีไหมน่าสนใจอยู่นะ เปลี่ยนหน่อยแล้วกันเอาเอาเอาอารีนามาใช้แทนดีกว่าจึ๊บ อ่ะแล้วก็ สับข้างล่างนี้ต่อนะครับ โอเค อุ๊ย เดี๋ยวแค่ผมเปลี่ยนนิดหน่อยนี่ค่าพลังกูเด้งเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เวอร์มากจริงอันนี้เวอร์จริง จากสามร้อยแปด สามร้อยแปด เอ็ม เมื่อกี้แม่งเพิ่มมา สามร้อยสิบเอ็ด เอ็ม สับวอต สามร้อยสิบสอง เอ็ม ชิด เดี๋ยวแค่กูสับเปลี่ยนตัวละครค่าพลังกูเพิ่มขนาดนี้เลยเหรอ เพิ่มมาตั้ง สี่ เอ็ม เนี่ยนะกูถามจริงเยอะจังวะ เฮ้ยยังจะเพิ่มโอ้เดี๋ยวนี่ผมแค่ changing หยุดตัวละครสับเปลี่ยนเข้าใหม่มันค่าพลังกูบวกอีกขนาดนี้เลยเหรอวะเดี๋ยวก่อนดิ โฮลี่แล้วดูเหมือนว่ามันจะเพิ่มเยอะกว่าเดิมแล้วนะตอนเนี้ย เอาเขาเอาชิบหายแล้วเต็ม มี เอาโอเคโอ้โหใช้ครบทุกช่องเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยครบทุกช่องจริงๆโอเคนะครับผม แล้วเราก็มาสับตรงเรื่องของอาวุธเนาะ ชืบ โอเคโอ้ค่าพลังกูเพิ่มจริงว่ะ งงจัดเพิ่มเพราะอะไรวะเนี่ยงงมากๆเลยสายสัมพันธ์นะครับผมอ๋ออีลิเซียด้วยโอเคสายสัมพันธ์ก็คู่กับอีลิเซียนะครับก็เพิ่ม stat ได้อีกนิดนึงนะครับผม เออว่ะค่าพลังผม <laughs> ค่าพลังผมเพิ่มมา ห้า เอ็ม อันอันดับสองเดี๋ยวมึงเจอกูตอนนี้ยังไม่ไหวเดี๋ยวผมต้องไปปั้นเพิ่มนะผมเอาค่าพลังเพิ่มเร่งมาอีกนิดนึงน่าจะไหวแล้วเดี๋ยวมา test กันเลยดีกว่านะครับผมว่ามันจะเป็นตามที่ได้อธิบายไว้อย่างนั้นไหมตาม skill เนาะก็น่าจะอย่างนั้นแหละนะครับผมก็ ulti เล็ก ulti ulti เล็กกับ ulti ปกติก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผม ulti ปกติก็คือสร้าง damage สองระลอกแล้วระลอกแรกทุกตัวแถวหน้าระลอกสองตัวละครตีแรงสุดของแถวหน้าหนึ่งตัวโดนนะครับผมก็ ulti เล็กตีแถวหน้าเหมือนกันนะครับผมแล้วก็อ่าทำอะไรวะ นั่นดิ เดี๋ยวไปดูในนี้แล้วนะไปเล่นเลยดีกว่า
美しく切り刻みましょう。
ชึบ ulti เลยเหรอ
キラがオーダーします。
เจ็ดอ่ะเรื่อง damage ไม่ต้องใส่ใจมากขนาดนั้นนะเพราะว่าตัวคีระเนี่ยเป็นตัวละครความช่วยเหลือนะครับ damage เธออาจจะทำไม่ได้แรงมากขนาดนั้นนะครับผมก็ damage ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากเพราะว่าตัวละครของเธอเป็น support อยู่แล้วไง damage ก็หวังอะไรมากไม่ได้เนาะ ประมาณนั้นละกัน แต่ถือว่าแรงอยู่เอาเรื่องนะครับผม ชืบ โอ้แต่มีโล่หนามากโล่โล่ไม่ใช่โล่ของคีระบอกว่าเนี่ยใช่ไหม อันนี้โล่คีระบอกว่ากูเริ่มสงสัยละโล่ใครวะเนี่ย อันอันนี้โล่ของใครวะโล่ของคีระใช่ไหมหรือโล่ของตัวละครของนาตาเลียกูเนี่ย โล่ใครกันแน่ เริ่มสับสนตีเข้าโล่ แต่เมื่อกี้คีระ ulti เล็กใช่ไหมท่านผู้ชมใช่ใช่เมื่อกี้คีระ ulti เล็กนะยังไม่มี buff นะครับผม ต้อง ulti ใหญ่เนาะถึงจะแจก buff ให้เพื่อนร่วมทีมนะครับ อุ้ยแต่โล่กูเต็มทุกตัวในทีมเดี๋ยวก่อน ulti ใหญ่คีระ
キラがオーダーします。
อ่ะ ใครได้ buff บ้างวะเนี่ยนั่นดิฮูใครใครใครเขาได้ buff บ้างครับบอกกูกูที กูอยากรู้มากเลยตอนนี้ อันนี้ buff คิระปะนี้ ใช่การต่อสู้เดิมนะครับผมเนี่ยลด damage ที่รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และยังมอบให้กับตัวของคิระอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคิระยังมีโล่มาแล้วครับเชีย คือจับใดที่โล่ยังไม่แตกอ่ะ เก่งสุดๆไปเลยเว้ยท่านผู้ชม แต่อย่างน้อยถ้าจะใส่คิระในทีมหาตัวละคร healer อีกตัวหนึ่งเข้ามาใส่ในทีมเพิ่มเติมนะครับผมเพราะว่าคิระเนี่ยมันฮิวไม่ได้ครอบคลุมขนาดนั้นเราต้องหาตัวละครฮิวอีกตัวหนึ่งเข้ามาใส่ในทีมเพื่อช่วยฮิวเพื่อนให้ร่วมทีมเพิ่มเติมนะครับอ่าฮะ โอ้แต่ เรื่องโล่นี่ สุดยอดว่ะชอบ ไอ้คำว่าโล่หนานี่คือแบบหนามาก จริง หรือว่ามันมีภาพวะท่านผู้ชม เดี๋ยวกูไปตบอันดับสองลงมาเลยดีกว่าผมว่าทีมใหม่ของผมเซตนี้น่าจะมีภาพอยู่ เนี่ยก็เป็นตัวละคร support นะผมเอฟเฟกต์มันจะไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่แต่ถามว่าเก่งไหมเก่งถามว่าทีไหน <laughs> บอกเลย ทีศูนย์กูให้เลยถ้ามึงจะแจกลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยมึงทีศูนย์ไปเหอะนะครับมันแล้วมันแจกเยอะใช่มันแจกเยอะขอสับที่แป๊บนึงนะเอาไว้อย่างนี้แล้วกันแล้วก็ชึบ โอเค อ่าอย่างเซตนี้อ่ามา ตัวตัวคีระบอกไว้ก่อนนะที่ศูนย์อ่ะต่อไปจะเป็นการ experiment นะครับผมว่า ผมไม่ได้ไปอัพ ไอ ดี อะไรโหดขึ้นเลยผมแค่เปลี่ยนตัวละครใส่ใหม่เข้าทีมเดี๋ยวตบดูดิว่ามันจะไหวหรือไม่ไหวนะครับผมอ่ะลองดูแล้วกัน อ่าสาม turn อ่าใส่ซูริสาม turn แรกเก่งโคตรๆนะครับผม โอเค ไหวเปล่าวะไม่รู้ลองดูมา let's see how it work นะครับ
重要な仕事。
ผมไม่ได้ไปปั้น ไอ ดี เพิ่มให้โหดขึ้นกว่าเดิมนะครับผมตอนนี้ก็เหมือนเดิมเลย
期待は裏切りません。
อุ้ยเปิดมาผมโล่เกือบเต็มทั้งทีมอะ โล่ผมเกือบเต็มโหลดทุกทุกคนนะตอนเนี้ย โล่กูหนามาก
階段。
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตีตีไม่เข้าอ่ะเร่งเลยละกันตอนนี้
開け散れ発砲。
อุ้ยโล่ยังไม่แตกนะโล่ยังอยู่นะตอนนี้อุ้ยนาตาเลียกูโล่ตันนะเฮ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยโล่กูอุ้ยโล่กูแข็งจัดเลยว่ะ แล้วผมมีลด damage ของคีราด้วยไงเอาดิมีลด damage อะ you know ตีกูไม่เข้าหรอก ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างตีกันไม่เข้านะผมเพราะว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยมีโล่กันทั้งคู่เนาะก็ต้องเจาะโล่ก่อนถ้าโล่แตกเมื่อไหร่นั่นแหละคือสนามจริงนะ โล่แตกของจริงโล่ยังไม่แตกก็รอลุ้น
キラがオーダーします。
อุ้ยโล่มันแตกแล้วนะครับโล่มันแตกแล้วโล่มันแตกแล้ว โล่ผมแตกบางตัวแต่ยังแต่ยังมีบางตัวก็ยังมีโล่อยู่
なぎ払え。
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคีราผมโล่เกือบแหก
逃げられない。
อุ้ยเลเน่กูตีไม่ไม่แรงเลยวะเฮียตีแค่คีงเหรอเบาจังวะเดี๋ยวก่อน เลเน่กูตีไม่แรงเลย
これで春の味。
เฮ้ยเลือดเต็มแต่โล่หายโล่นาตาเลียงอยู่นะครับตัวอื่นโล่แตกหมดแล้ว คีรันตีใหญ่มาแจก buff ให้เพื่อนร่วมทีมและแจกโล่ด้วยนะครับตอนนี้จะแจกโล่ก็ต่อเมื่อโดนตีแบบ active มีโล่มีโล่แล้วโล่เริ่มเด้งนิดๆหน่อยๆอ่ะโอเค โอ้โหอันนี้ไม่แรงว่ะดูดิเอ็มโอ้คือว่าคีราผมลงไปลองไปคุยกับลากมะม่วงแล้วโนชุบมาโอเค แม่งเงยคีรากูลงไปคุยกับลากมะม่วง เนี่ย ตัวละครของลิกเซียเหมาเนี่ยจะเก่งนะครับผมก็ต่อเมื่อมีคนชงให้เยอะๆนะก็อย่างอย่างทีมฝั่งตรงฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือมันมีตัวชงเยอะนะครับผมลิกเซียเหมามันก็เลยตีแรงนะครับคือตัวละคร collab อ่ะมันต้องมีตัวชงแหละถ้าชงเก่งๆเลยนี่คือแม่งจะโหดมากนะก็อย่างเนี่ยคือสภาพของ การได้รับชงแบบขั้นสุดเนาะมันเลยแรงนะครับ โอ้ยเชียดกูโดนตัดอุ้ยมาเฮ้ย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  เดี๋ยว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 เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโบรใจเย็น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  เอ้ยเฮ้ยโอ้ยดับดับดับ โอ้ดับไปหมดโอ้ยชิดดับไปหมดแล้ว โอ้ดับอีกแล้วโอ้โน โอ้ แม่งเอ้ย ไม่ไหวนะครับ โอเคก็คงต้องตามนั้นนะครับผมก็คือไปฟาร์มไอดีเพิ่มให้โหดวันนี้นะครับผมเดี๋ยวมาตีใหม่ ได้ได้เพื่อนได้เลยอันดับสองเดี๋ยวมึงเจอกูแน่อนาคตตอนนี้กูยังไม่ไหว แต่ผมจะว่าอนาคตเดี๋ยวกูไหวแน่นอนรอดูได้เลยนะครับ รอรอรอดูเลย ถ้าผมเอาลิกเซียมมันลงได้อะผมบอกเลยว่าทีมฝั่งตรงข้ามมันทำอะไรผมไม่ได้เว้ยเพราะว่าตัวละคร damage ฝั่งตรงข้ามมีแค่ตัวเดียวนะผมที่มันแรงก็คือลิกเซียเหมาเนาะ หรือว่านาตาเลียกูจะโซโล่วะหรือเปล่าเนี่ยมันทำได้เหรอวะมันทำไม่ได้นาตาเลียผม damage มันแรงไม่พอนะเว้ย จริง damage นาตาเลียผมมันไม่ไม่ได้แรงขนาดนั้นแต่แต่แม่งถึกชิบหายเลยวะ <laughs> จริง นาตาเลียกูคือถึกชิบหายนะครับเพราะว่าอุ๊ย เฮ้ยแปลกๆหรือไหววะ นั่นดิ เริ่มสงสัยแล้วไหวเหรอวะเนี่ย เฮ้ย <laughs> จริงจังวะเนี่ยเฮ้ย เอาล่ะ <laughs> เอาดิ
あなた、臨沂の砲撃。
มันเจาะโล่ผมไม่เข้าไง โล่นาตาเลียกูหนา you know
共に勝利を。
โอ้โห นี่ เนี่ย วัตถุโบราณนะครับผม ทำ damage ใส่ไป ชนะว่ะท่านผู้ชม ชนะจริง ชนะบอกแล้ว นาตาเลียเนี่ยเก่งมากท่านผู้ชม ถ้าดาวเยอะแม่งจะยืนยืนอยู่อย่างนี้แหละ แม่งไม่ไปไหนนะครับผม แม่งตีกูไม่เข้าด้วยเอาตามอ่ะดูดิ แล้วดูโล่นาตาเลียผมเห็นปะโล่แม่งเต็มหลอด ตียังไงให้แตกวะ ถ้าเล่นเกมยื้อกูชนะแน่ๆนะครับ เกมเร็วกูแพ้ แต่เมื่อกี้อย่างที่เห็นได้ชัดคือลิกเซียเหมาแม่งตีนาตาเลียผมไม่เข้านะครับผมต่อให้ได้ buff เยอะขนาดไหนก็ตามทีเนี่ย ผมก็เลยบอกกันว่านาตาเลียเนี่ยคือตัวละครที่ควรค่าการเปิดหามากนะผมเพราะว่าแม่ง มันมันมันแบบเป็นตัวละคร support ที่แม่งเรียกว่าแทงได้เลย ถ้าเกิดว่าดาวเยอะนะครับ ก็อย่างนี้แหละ ตอนแรกผมคิดว่าไม่ไหวนะ แต่แบบไปไปมามาดันไหวซะงั้น เพราะว่านาตาเลียกูคือแบบ The GOAT นะครับผมตีเดียบตีกูไม่ดิตีกูไม่เข้าหรอกเกาะกูหมดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวกูได้เกาะใหม่ได้นะครับผมแล้วเกาะก็มาเต็มหลอด โอ้โหแม่งเลยเกมยื้อมันดีจริงๆอ่ะอันดับสองเจอกันนะครับผมเดี๋ยวไว้มาตบผมใหม่แล้วกันถ้าตบผมลงมาเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวผมไปตบคุณกลับขึ้นไปใหม่ได้เหมือนกันนะผมก็รอคุณ พัฒนาตัวเองให้เก่งกว่านี้นะผมเดี๋ยวผมจะไปสู้คุณใหม่ไปท้าชิงตำแหน่งอันดับสองนี่แหละอันดับหนึ่งสู้ไม่ไหวอยู่แล้วเรามาชิงอันดับสองกันดีกว่านะผมกับอันดับสามเนาะมาก็เนี่ยแหละผมเลยสนุกกับตอนนี้มากเลยเพราะว่ามันเริ่มตบผมลงมาเนี่ย เอาจริงนะเหมือนเซิร์ฟนี้เนี่ยเหมือนมีผมกับเขาเล่นเงินอยู่สองคนนะ <laughs> ตบกันไปตบกันมาขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วครับผมแม่งสนุกที่พายเลย ก็สรุปของตัวละครของคิระนะครับผมก็เป็นตัวละคร support ที่สามารถมอบลด damage ให้เพื่อนร่วมทีมได้นะครับผมมี heal และเปิดโล่ให้เพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะครับแต่ข้อเสียเลยก็คือตายง่ายไปหน่อยนะครับผม skill เอาตัวรอดมันค่อนข้างน้อยเนาะก็แนะนำให้เอาไปใส่ไว้ในแถวหลังของทีมนะครับผมจะได้มีโอกาสรอดชีวิตเยอะมากขึ้น แล้วก็จะสามารถมอบ buff ให้เพื่อนร่วมทีมได้เยอะนานๆนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมตัวละครของคิระเนาะแต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่ายิ่งดาวเยอะเนี่ยมันจะเก่งไหมเนาะนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง หนึ่งดาวอ่า ศูนย์ดาวก็เก่งแล้วในสายตาผมนะครับผมไม่ต้องปั้นดาวเพิ่มเติมอะไรก็ได้เนาะเพราะว่ามันเก่งที่ passive ตัวนี้เนี่ย passive แม่งยังเก่งเลยท่านผู้ชมไม่ต้องปั้นดาวก็ยังใช้งานได้นะครับผมก็คิดว่าน่าจะใช้ยาวๆแหละเพราะว่าแม่งเพิ่มลด damage ให้เพื่อนร่วมทีม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะแค่นี้แม่งก็โกงแล้วบอกว่าโกงจริงโกงมากนะผมโกงจนแบบตัวอะไรวะเนี่ยแม่งโกงมากแต่ สรุปว่าอ่า ให้ทีหนึ่งแล้วกัน ไม่ทีศูนย์ที่ไม่ทีศูนย์เพราะว่า skill เอาตัวรอดให้ตัวเองนี่มันไม่มีเลย ก็คือถ้าแม่งตายคือโอกาสตายสูงมากนะครับ ก็เลยอยู่ทีหนึ่งที่ที่หนึ่งก็เพราะว่า buff มันค่อนข้างดีแล้วหลากหลาย แต่ถ้ามันแบบมี skill เอาตัวรอดหน่อยเนี่ยก็จะเป็นทีศูนย์เลยแต่มันไม่มีก็เลยอยู่ที่หนึ่งนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมกับตัวละครของคิระนะครับ ก็รอดูได้ว่าคลิปหน้าตัวละครใหม่ของ echocalypse จะเป็นตัวละครอะไรเดี๋ยวผมก็จะเปิดกาชาให้ท่านผู้ชมดูแล้วก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมว่ามันจะเก่งสักแค่ไหนนะครับ ก็สำหรับคลิปเปิดกาชาคิระในวันนี้ ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมไว้พบกันใหม่หน้านะครับ สวัสดีครับ